สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่เก้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของคนราศีตุลเนาะจะมีการโคจรยกย้ายในเดือนนี้นะครับห้าดวงกลางๆค่อนไปทางมากนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดของคุณนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในรอบแรกอะครับ อยู่ในราศี กันนะครับ ได้ตำแหน่งนิจในภพวินาศนะครับ หมายถึง ตัวเราเนี่ยอยู่ใน บนความเสี่ยงนะครับ หมายความว่า วินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายแตกสลาย หมายความว่าตัวเราเนี่ยจะต้องมีการละทิ้ง ละวาง หรือจะต้องมีการแบบสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปก่อนนะครับ แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่ในรอบปี ซึ่งจะดีที่สุดในรอบปีด้วยนะครับ ในช่วงวันที่ แปด กันยายน หกสี่ เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็กินระยะเวลาหนึ่งปีเนาะ ก็ ก็ดีแล้วนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะ แต่มันมีอุปสรรคอยู่บางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวพัน เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวมฤตยูนะครับ เล็งมาจากที่ราศีเมษในภพปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา ซึ่งจะออกอีกประมาณปี กว่าๆนะครับ ก็จะเข้าสู่ราศีพฤษภต่อไป คุณก็จะ ปลอดโปร่งละทีเนี้ยนะครับ และอีกนิดเดียวเนาะสู้ๆนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงความรักความสุขความสมหวังนั่นเองนะครับ อ่ามันก็จะเป็นเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งของดาววาสนาของตัวเราและก็เรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะครับ มันก็จะเกิดความแบบมีความสุขอะนะครับ แต่มันมีจุดเบียนบ่อนก็คือดาวมฤตยูอย่างที่บอกไปมันคืออาเพศนะครับคำว่าอาเพศเนี่ยไม่ได้ดูฟังดูรุนแรงแบบนั้นหรอกครับ แต่มัน หมายถึง ทายในลักษณะของดวงโลกนะครับ หมายถึงอาเพศ ซึ่งหมายถึงโรคระบาดนั่นแหละนะครับ และการวิวัฒนาการทางด้านของเทคโนโลยีไปสู่ ยุคธาตุไฟที่เป็นเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ใน อีกหนึ่งปีกว่าเนี่ยนั่นแหละนะครับ ก็จะเข้าสู่ยุคธาตุไฟแล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างจะ คือพูดง่ายๆว่า ห้าจี กำลังจะมาเนาะ ก็จะเปลี่ยนโลกอีกครั้งหนึ่งในด้านของเทคโนโลยีต่างๆ แบบนี้ครับ ทีนี้ ตัวเราเนี่ยจึง ไม่แน่ไม่นอนเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คำว่าความเข้มแข็งมั่นคงของเกษตรมันหมายความว่าถ้าคุณเข้าใจและคุณสามารถเลือก แล้วก็คิดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณก็จะได้ความรักความสมหวังแบบ ถาวรนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ย ปล่อยไปตามกรรมหรือ หรือยถากรรมนะครับมันก็จะเป็นไปตามนั้นอย่างเช่นเราไม่ระมัดระวังเรื่องของการสัมพันธ์ใน ประจำวันน่ะคือชีวิตประจำวันเนี่ยคือบางคนละหองระแหงกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วยังไม่ตระหนักถึงความที่ดาวมฤตยูเนี้ยจะทำให้เกิดอาเพศได้เนี่ยก็จะเกิดการพลิกผันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่สามารถอยู่ต่อไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันคำพยากรณ์เนี่ยเป็นครึ่งนะครับครึ่งครึ่งกลางๆไม่สามารถ confirm ได้ว่าดีหรือร้ายอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละนะครับที่จะทำมันให้ดีหรือว่าร้าย จะใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็ไม่ต้องตกใจเนาะอดทนเอาครับหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์และตัววาสนาของเราเองก็จะทำให้มันแบบ พลิกผันน่ะคือดาวมฤตยูกับดาวศุกร์เนี่ยเมื่อเล็งกันแบบนี้มันหมายความว่าเกิดความผิดหวังอย่างไม่คาดฝันนะครับดาวศุกร์คือดาวแห่งความหวังความฝันของเราอยู่แล้วนะครับคือความสุขที่มนุษย์เราอยากได้มฤตยูคืออาเพศคือสิ่งที่ไม่คาดคิดกระทันหันทันด่วนแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันจากหน้ามือเป็นหลังมือจาก ขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวอย่างเงี้ยครับหรือเปรียบเทียบง่ายๆคือ จาก ยาจก เป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเนี่ยล้มละลายนะครับกลายเป็นยาจกไปเลยนี่แหละครับคือดาวมฤตยูมันหมายถึงการพลิกผันแบบ ไม่ไม่แน่นอนไม่ ไม่สามารถคาดเดาได้ด้วยนะครับดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดนะครับก็คืออย่าคาดหวังถ้าไม่คาด หวังก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมก็จบแล้วนะครับแต่มันยากนะเพราะอะไร ดาวศุกร์เบียนกับดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมังกร คำว่าเบียนในที่มันเป็นมุมที่ไม่ดีในทางโหราศาสตร์นะครับเบียดเบียนกันทำคือศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ผิดหวังคู่ อ่าเขาเรียกว่าสิ่งที่มันไม่สมควรจะเกิดมันหมายถึงคู่อ่าประคองคู่ที่ผิดหวังนะครับอืมแล้วก็ต่ำกว่าตนอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย เราจะไปเจออะไรที่มันแปดเปื้อนนะครับอย่างเช่นคนที่ มีความรักหรือมี หน้าที่การงานที่ที่ดูดีโออาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้เราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรแบบนี้ครับหรือมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งอย่างเช่นบางคนเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของหลวงน้อยเนี่ยนะครับ ก็คือการที่แบบว่าเรา เราเป็นหลวงอยู่ดีๆอ่ะเออแล้วมีน้อยเข้ามาอย่างเงี้ยครับมันมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะเจอในเรื่องแบบนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่า อธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับอย่างที่เขาเข้าใจกันสากลเนาะเป็นลักษณะนี้นั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ การโคจรยกย้ายราศีนะครับในเดือนกันยายนนี้ อดทนนะครับ อีกหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไปละ ดาวเกตย้ายราศีดวงแรกนะครับ เข้าสู่กรกฎวันที่ สาม กันยายน หกสี่ ซึ่งบอกไปแล้วนะครับ คลิปรวมการพยากรณ์ สี่ เดือนสุดท้ายในปลายปีนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นไทม์ไลน์ระยะยาวให้เรารู้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะนะครับ ทีนี้ดาวเกตเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎเป็นเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตรอย่างเงี้ย มันจึงมีดีมีเสีย ดาวเกตเป็นนกสองหัวนะครับ ที่บอกไปแล้ว มันหมายความว่าเป็นดาวอภัยกฤษคือให้แสงกับดาวดวงอื่น เขาไม่เลือกข้าง เขาอยู่ทั้งสองข้าง เขาไปอยู่กับดาวศุภเคราะห์ เขาก็ให้ผล ไปฟื้นฟู ไปให้พลังกับดาวศุภเคราะห์ เกิดความดีงามขึ้นในดวงชะตา กับ ไปกุมกับดาวบาปเคราะห์ ก็จะไปฟื้นฟูไปเพิ่มพลังให้กับดาวบาปเคราะห์เกิดผลที่ร้ายกาจในดวงชะตากลายเป็นว่าผลให้ตรงกันข้ามนะครับพลิกล็อก ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าดวงชะตาตกต่ำได้ ดังนั้นเนี่ย มีดีมีเสียเป็นนกสองหัว ทีนี้เมื่อดาวเกตเล็งกับดาวเสาร์มีดีมีเสีย เพราะว่าดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตร ก็หมายความว่าความยืดยาวความถาวรความมั่นคงเกิดขึ้นในระยะยาวแบบสถาพรไปนาน เพราะว่า พระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์คือยืดยืดยาวนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวคนแก่ ดาวเกตเป็นดาว คนแก่เหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นว่ายืดยาวเป็นเหมือนพญานาคนะครับ เป็นดาวพญานาคดาวเกตเนี่ย ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันยืดยาวอย่างที่คำอธิบายก็คือพญานาคนั่นแหละนะครับ ทีนี้ ข้อเสียก่อนที่จะถึงทำลายความมั่นคงความเข้มแข็งเนี่ย ต้องเหนื่อยหนักแบกภาระก่อนนะครับ ก่อนที่จะเกิดความสำเร็จ และความเครียดความกดดัน เมื่อดาวเกตให้แสงกับดาวเสาร์แบบนี้ก็คือทวีคูณความเหนื่อยหนักแบกภาระและกดดันอย่างมหาศาลเลยครับ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็คือการปล่อยวางนะครับ คือ ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นยึดในความคิดยึดในกรอบในเกณฑ์ใน ตัวตนในพฤติกรรมในนิสัยอะนะครับในสันจุดๆๆนั่นแหละนะครับมันเลยทำให้เราไม่สามารถคือมันเหมือนติดกรอบหรือเป็นบ่วงที่รัดเราไว้ไม่สามารถหลุดพ้นได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ก็พยายามเนาะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะครับทีนี้ ก็จะแก้ดาวเสาร์ได้ไม่ทุกข์มากนะครับต่อไปดาวอังคารย้ายราศีดวงที่สองเข้าสู่ราศีกันวันที่หกกันยายนหกสี่นะครับได้ตำแหน่งมหาจักรอันนี้เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ action และขยันนั่นเอง มหาจักรหมายถึงการบุกบาฝ่าฟันนะครับก็เลยทำให้มันเหนื่อยไง คือจะต้องมีการวิ่งเต้นมีการอยู่ไม่เป็นที่ไม่นิ่งและโบราณอาจารย์ได้กล่าวเอาไว้ว่าใครที่มีดาวอังคารอยู่ในราศีกันในพื้นดวงชะตากำเนิดนะครับ จะเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องของคดีความ เพราะว่ามันหมายถึงทัพที่เดิมมันจะแรงแล้วมันก็เป็นดวงดึงดูดดึงดูดแต่คนประเภทนี้เข้ามามันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะดาวอังคารหมายถึงการมุทะลุดุดันการใช้ความรุนแรงเพราะเป็นดาวแห่งขุนพลนักรบและ อัศวินนะครับคือสงครามนั่นเองพอเวลาไปอยู่ในเรือนพุธการพูดการเจรจาการสื่อสารกลายเป็นว่า ทุ่มเถียงกันทะเลาะกัน แล้วก็รวมถึงการวิวาทกันนั่นเองนำไปสู่การเป็นคดีความได้อะไรประมาณนี้นะครับด้วยความร้อนแรงเร็วใช้อารมณ์นำชีวิตไม่ใช้สมองไม่ใช้สตินั่นเองนะครับก็พยายามใช้สติทุกครั้งแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับต่อไปมันเป็นดาวคู่ครองของคุณเนาะดาวอังคารเนี่ย ต่อไปดวงที่สามนะครับดาวศุกร์บอกไปแล้วเนาะก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุลก็มีดีมีเสียคือดาวจะมีดีมีเสียหมดเลยครับในเดือนกันยายนหกสี่ที่บอกไปในคลิปการพยากรณ์รวมเนาะต่อไปดาวดวงที่สี่นะครับคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกสี่นะครับ ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนิจหมายถึงกำลังจะอับแสงละในรอบปีในช่วงเดือนหน้าก็คือตุลาคมนั่นเองนะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งรากาของทางจีนมันหมายถึงการหาเช้ากินค่ำนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยใกล้จะอับแสงแบบนี้ถ้าใครมีดวงชะตาหมายถึงว่าคนเกิด อ่ามันมันมันใช้ไม่ได้เพราะว่าคุณเกิดในราศีพิจิกกันเนาะแต่หมายถึงคนเกิดในราศีกันนะครับเขาจะมีดาวอาทิตย์สถิตที่ราศีกันเนาะก็จะเป็นพวกประเภทหาเช้ากินค่ำแต่ตัวเราเนี่ยก็จะเหนื่อยยากในการทำมาหากินหนึ่งเดือนนะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีหนึ่งเดือนดังนั้นเนี่ยอยู่ในราศีกันก็จะทำให้แบบ เอ่ออยู่ในภพลาภะโชคดีหน่อยได้ง่ายนะครับแต่มันก็ต้องเหนื่อยอยู่ดีในการแบบ คือมันอยู่ในราศีสวยก็คือมันจะมีเสน่ห์เรื่องของการแสดงออกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยในลักษณะของการที่เราอะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่ทำให้เรานั้นต้องแบบ ต้องยกระดับในการทำมาหากินนะครับเออเพราะว่า เปรียบเสมือนเหมือนไก่อะครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมตะวันขึ้นขอบฟ้าเนี่ยไก่ก็จะออกหากินคุ้ยเขี่ยนะครับขยันหาหมายความว่าตัวเราต้องขยันครับแล้วเราจะมีวาสนาที่ดีอย่าลืมนะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยสถิตในดวงชะตากำเนิดใครก็ตามเนี่ย อ่ามันมีทุกคนอยู่แล้วนะครับหมายถึงการก่อกำเนิดนะครับอืม แล้วก็ หมายถึงตัวตนของเราที่เกิดขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในราศีกันภพลาภะเนี่ยก็จะทำให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องเหนื่อยในการทำมาหากินต้องเหนื่อยในการแบบ อดทนอดกลั้นในการทำอะไรประมาณนี้ครับมันถึงจะได้ผลที่ดีก็คือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆกับทำดีมีผลนะครับทำแล้วได้รับผลประโยชน์ที่ดีรวมถึงชื่อเสียงเครดิตก็จะดีด้วยนะครับก็จะได้ง่ายๆกับเรื่องของชื่อเสียงเครดิตต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไป ดาวดวงสุดท้ายคือดาวพฤหัสบดีย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบสี่ เข้าสู่ราศีมังกร อันนี้ถอยหลังนะครับ จากราศีกุมเข้าสู่มังกรเป็นนิจ ในรอบ สิบสอง ปีนะครับ อีกครั้งหนึ่งในรอบปีนี้ หมายความว่าเขาเคยผ่านมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วเขาถอยหลังกลับมาย้ำที่เดิมนะครับ มันหมายถึงว่ามีทุกปีนะ ดาวพฤหัสบดีทั้งถอยหลังและเป็นนิจเนี่ยอ่อนกำลังหมายความว่าดาวพฤหัสบดีไม่คุ้มครองดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีเลยครับ ต้องยืนด้วยลำแข้งของตนอย่าไปพึ่งใครเพราะพึ่งไม่ได้ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถอยหลังมาหมายถึง มาตรการที่จะ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง หรือการทบทวนความคิด ความ สิ่งต่างๆนะครับทำให้ทุกอย่างนั้นมันอาจจะแบบ ล่าช้าไปหน่อยอะไรแบบนี้ทำให้มัน เกิดผลที่ไม่ค่อยดีกับดวงชะตาทำให้เรานั้นต้อง เขาเรียกว่ามันมันทำได้อย่างเดียวคือรอครับอืมรออย่างเดียวนะครับมันหมายถึงการทบทวนการตรวจสอบการรอบคอบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเดินหน้า เข้าสู่ราศีกุมเนี่ยมันเหมือนกับเราได้ข้ามผ่านไปยังมิติเวลาที่เป็นอนาคตคือไปชิมลาง ก่อนนะครับบางคนสำเร็จแล้วบางคน ครึ่งครึ่งยังไม่รู้ว่าจะหัวหรือหาง บางคนก็ ผิดหวังล้มเหลวไปแล้วก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละคนต่างวารกรรมกรรมหมายถึงการกระทำนะครับดังนั้นทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นก็เวรกรรมนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็พยายามนะครับ คิดรอบคอบให้มากแล้วก็พยายามตรวจสอบทวนความอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั้นถูกต้องแล้วหรือยัง เหมาะสมแล้วหรือยังแล้วก็ พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ด้วยนะครับหมายถึงกฎข้อบังคับต่างๆดังนั้นเนี่ยเมื่อถอยหลังมาเจอกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ดังนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่องของภพพันธุของคุณหมายถึงอสังหา คือ มันจะมีการขัดแย้งคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังครั้งนี้หมายถึงเงินกู้หมายถึงใครที่จะไปดาวรถดาวบ้านดาวที่ดินเกี่ยวกับอสังหาต่างๆเนี่ย ต้องรอเลื่อนไปก่อนยังไม่อนุมัติแต่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังแค่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเท่านั้นก็คือกันยากับตุลาต้นเดือนพฤศจิกาเริ่มดีขึ้นแล้วครับทุกอย่างก็จะเริ่มโอเคเดินหน้าต่อไปได้เนาะดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังให้ดีในเดือนสองเดือนนี้นะครับ เขาอาจจะแบบรอการพิจารณาไปก่อนแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นยังไงก็ พยายาม วิ่งเต้นอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยๆอย่า อย่าแค่นั้นแหละ อย่านิ่งนอนใจอะไรประมาณนี้ครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ